สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ พบกับไอชาอีกแล้วเช่นเดิมค่ะ วันนี้ไอชาก็จะมากินอาหารเช้าด้วยกันค่ะพี่น้อง ไอ้บังไปซื้อชีสปาราท่ามาให้จ้ะพี่น้อง นั่งตากแดด อากาศเมื่อวานอากาศเย็น อากาศเย็นมากๆเลย มื้อนี้ก็บ่ค่อยเย็น ว้าว มาเบิ่ง ร้อนๆเลยจ้ะ ร้อนๆเลยนะคะ กินแต่กินแค่ชิ้นเดียว เดี๋ยวแป๊บนึง ก่อนกินขอเติมพลังด้วยนมช็อกโกแลตจ้ะพี่น้อง ชอบมากเลย มีความรู้สึกว่า อีหยังก็ โอเคผ่านจ้ะพี่น้อง นมช็อกโกแลตตัวนี้ โอ้ เสียงนกดังมากเลย มา มาค่ะ เชียร์สค่ะ <laughs> บ่ได้เอาอันนี้ บ่ได้เอาไมค์มานำ เมื่อวานบ่ได้ทักทาย มาเลยค่ะ แต่ชีสปาราท่านี่เขาสิให้ซอสพริกกับซอส อิหยังก็ ซอสมะเขือเทศมานำ แต่ว่าไอชาไม่ชอบ ชอบกินแบบนี้เปรี้ยวๆ มาค่ะพี่น้อง เห็นปะ กล้องมันโฟกัสบ่ ยังบ่เห็นดอกชีส นุ่มๆ มันแบบปาราท่านุ่ม นุ่มมากเลย แดดส่องหน้ามากเลยจ้ะพี่น้อง เป็นชีสปะ ชีส ชีส ว้าว ควันออก ควันออกหุยๆเลย <laughs> ชอบมากเลย ปกติไอชาบ่เป็นคนมักกินชีส มาอยู่ปากีนี่กินทุกอย่าง <laughs> จักหน่อยกาก็สิบินมาแย่งกินให้เลย แต่ รสชาติที่ชอบที่สุดก็คือ กล้วยจ้ะนมกล้วย นมเอียงนมกล้วยหอมบ่ อืม อืม ถ้ากินทุกวันนี้ห่วย น้ำหนักบ่ขึ้นจักสิว่าจั่งใดแล้วนี่ อร่อยมากจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บ แผ่น ที่เมืองไอชาเขาขาย แผ่นละ70 รูปีจ้ะ70 รูปีก็จักบาทเงินไทย ไปหารหาเอาบ่ ยังมีควันอยู่นะ อืม <laughs> ถึงมื้อนี้คลิปดี เสียงแบ็คกราวด์คือสิมาดีใช่ปะ <laughs> ไกลค่ะ เบิดแล้วพี่น้อง แดดส่อง บ่อยากไปนั่งหลบแดดมันหนาว โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ พบกันคลิปหน้า ไปลองเบิ่งเด้อ แซ่บๆ